ไม่นะไม่นะไม่นะ
อืมเกิด
แม่งที่เดิม
เฮ้ย โน่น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 ที่หนึ่ง
ไปแล้วขึ้นแล้ว อย่าตายก่อนก็แล้วกันเด้อ
โดนหัวโคตรเยอะไอ้สัตว์สองหัวเลย
ไม่มีที่เลย
<laughs> โลสองตัว What the fuck
โอ้โห
ของ
เอ้าทำไมของไม่มีเลยวะ
ของ ของไม่เกิดของยังไม่เกิดเลย
M4 M4 เซมิด้วย
the fuck
What the fuck man
คุณภาพอยู่แล้วเกมเพี้ยนี่
ของไม่โหลด
ไม่ใช่คุณภาพเป็นสภาพ
อืม
ไม่ใช่คุณภาพ
ไอ้พวก
มันสภาพ เหี้ยอะไร
โอ้โห
สภาพ
โล่งกว่านี้
มี
ไม่มีอีกแล้ว
ปกติขึ้นมาของเต็มเลยนะ
<coughs>
เหรอ
เลยแป๊บ Full HD อ่ะ
จริงปะ
จริงพี่
เว้ยแม่ง
อยู่ตึกนี้ยาวๆอ่ะ
อะไรคือกูขึ้นไม่ได้วะเนี่ยเออ
ถามจริงบ้านโล่งยัง
ไม่ต้องเล่น
โอ้
ตะแมวกูแตก
<laughs> แล้วโดนไอ้นั่นยิงด้วยนะธนพัฒน์
โอ้โห ว้าว
เฮ้ยเซิร์ฟเอ้ยเอ้า
ช่วยมัน ตายหนึ่ง
เหลืออีกตัวหนึ่ง
Come on bro
ไม่ได้อยู่ด้วยนะเล่นไปก่อน
ใครยิงกูวะเมื่อกี้
รอรออย่าให้มันชุบเพื่อนได้
ไม่ได้ชุบหรอกวันเนี้ย <laughs> กูบอกเลย
พรุ่งนี้ก็ไม่ได้ชุบอ่ะ
พี่บนสะพานมีปะ
เอาตาแมว
อ้าวแต่แมวโดนกูยิงแตก
สะพานมีนะพี่สะพานวิ่งแล้ว มันจะวิ่งมานี่
คุมไว้คุมไว้
กูไม่เห็นมันเห็นแต่หัว ยิงแต่หัวแล้ววะเอ้า
เฮ้ยแต่แมวไม่ออกนะ
ยิงบ่ถือความ พี่แม็กมันน่าจะมาประชิด มา
เดี๋ยวลงล่างให้เดี๋ยวลงล่างให้ขึ้นจากล่างให้
กูดูที่ตาแมวอยู่ดิ
นี่นี่ ว้า
รอแป๊บได้ปะ
แพ้ตาย
แตก
แม่ง
สะพานแตก
มันขึ้น
มีอีกไหม
เหลือ
มันขึ้นมา
เหรอสอง
นู่นอีกตัว
แล้วมันขึ้นมาแล้วนี่มันขึ้นมาแล้ว
กี่ตัว
โอ้ยแม่ง
ช้าหน่อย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 
ขึ้นหัวหนึ่งตัว
ไม่มียามียาป่ะไอ้อ๋อปีเตอร์ปาร์คมาจากไหนอีกอะ
บอกว่าอยู่นี่
ไม่มันอยู่ไหน
มันโผล่หัวแล้ว
มันยิงกูไม่ได้ตรงนั้นน่ะ
เหยียบหน้าต่าง
ช้าหน่อย
ไปชุบหน่อยคนนึง
เดี๋ยว นู่นตัวหนึ่งนั่นอ่ะ
เฟรม
เดี๋ยว
ระวังเด้อ
ชุบพี่ดิ
ผมชุบเองผมชุบเอง
อยู่ไหน
เฮ้ยหลังมีอีกเหรอ
ใช่พี่
โอ้ my god
Frame นอนชุบได้ปะมันเห็นนั่น น่ะมุมนั้น
what the fuck
อ๋อตรงนู้น
อุตส่าห์ขึ้นหลังให้
เดี๋ยวผมดักตรงนี้ฮะ มีตัววิ่งขึ้นข้างล่างอ่ะมีลงข้างล่างอ่ะ
มีอยู่ปลายตัวเดียวตัวเดียวเห็นตัวเดียว
ผม
ขวาอีกตัวหนึ่งเอ๊ะไม่รู้ว่าขวามีไม่งั้นขึ้นเนียนให้แล้วน่ะ
ตรงเนี้ยเมื่อกี้เห็นเนี่ย
ไม่ทันแล้วโอ้
พี่ดักไอ้เนี่ยตัวหนึ่งนะ
จบเลย
มันทำบันไดอ่ะ แล้วก็อยู่ฝั่ง
มันโดดลงว่ะ
ล่าง
นู้นตัวหนึ่ง
เราไม่มีคนเลยล่างเราไม่มีคนเลย
ไม่มีที่ไหนเนี่ย สวย
เพิ่งลงไปนะเพิ่งลงไป
เออไอ้เหี้ยเกือบแตก
ช่วยไปชิมช่วยไปชิม
เอ้าไอ้เหี้ยอะไรกูเนี่ย
ไม่ต้อง ชุบไม่ต้องชุบไม่ต้องชุบไม่ต้องชุบเล่นก่อนเล่นก่อนเล่นก่อน ไม่ต้องชุบเล่นเลยเล่นเลยข้างหน้าสะพานมี
ไหนพี่แมวพี่นี่แตกไหนอ่ะผมแม็กผมไม่มีแล้ว
โห โห มันกี่ตัวกันแน่วะเนี่ยเชี่ย ยิงผีก่อน
ไหนวะไม่เห็นเลยอะ
สะพานอยู่ขณะทางขึ้นทางขึ้นทางขึ้น อีกเส้นหนึ่งสะพานอีกเส้นหนึ่งเส้นหลังเส้นหลังที่ยิงกันอยู่อะ
จะแตกพี่ล็อกฝั่งนู้น สะพานตรงเนี้ย
ไม่เห็นนะดิ
ระวังข้างหน้า
โอเค
เช็คก่อน
ไอ้เหี้ยแม็กหมด
ฝั่งนี้มีปะ
มีน่าจะมี
ไม่ยังไม่แตก
ไอ ไอโล้นอะไปไหนแล้ว
โดดไปฝั่งนู้นแล้วมั้ง ไอ้เหี้ยแม็กหมด
ไม่เห็นว่ะ
เก็บไม่ได้ สัตว์เลือดกูไหล ไปไหนได้เนี่ย
โอ้ได้ดีเอ็กคุ้ม อยู่
มันอยู่ไหนเนี่ย
ข้างล่างข้างล่างมีคอสตอมอยู่นะ
ของรีละ
พี่เจ๊ขายไปไหนวะ
โอ้โหดีเอ็กสองอันโอ้อิ่มเลย
พี่เจ๊ขายพี่ไหมหาพี่เจ๊ไม่เจอ
เออแจ็คหาย นี่ไงล่างสะพานเรียบร้อย
นี่ ไงนี่ไงข้างล่างสะพาน โดดเลย
ขาสะพานขาสะพานอยู่ขาสะพานเล่นได้เล่นได้เล่นได้
โดด อยู่ตอม่อไอสัตว์
เนี่ยหน้าเลยข้างหน้าเลยข้างหน้าเลยตรงนี้เลย
นี่แหละตอม่อนี่แหละ
เห็นแล้ว
นั่นวิ่งแล้ว
เห็นปะวิ่งแล้ววิ่งแล้ว
แตก
สวย
สวย ชุบ
ชุบก
ชุบูชุบชุบชุบ
ชุบกู
ผมล็อกให้
กูไม่มีเหี้ยอะไรเลย ขึ้น
สะพานก็ไม่มี โอเค
ผมนึกว่าพี่รู้ไงตรงข้างหลังที่พี่ยิง
ไม่เว้ยไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
หม
นึกว่ามีแค่ที่ mark
ดแล้วใช่ไหม
ผมเห็นไอ้ ภูมิมัน mark เลยผมนึกว่าพี่เห็นแล้ว
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
มาเก็บนี่ได้นะพี่แม็ก
เล่นเลยเล่นเลย
ครับกูก็ไปอยู่แล้วแหละ
เก็บไปที่เหลือ
ผีก่อนเคลียร์ผีก่อน ดวงด้วยดวงด้วย เล่นตามวงไปเรื่อยๆเข้ากลางไปเรื่อยๆเดี๋ยวชนะ
เอา
เฮ้ย
ทำอันนี้อีก
ผมยิงเก็บเสียง
อืม
พี่แต่เมียไม่ออกเลยเหี้ยแม่งพลาดเลยเรา
เฮ้ยคัตตอมมาเอาคัตตอมมัน เฮ้ยนี่มันปืนสังหารของผมเอง นี่มันปืนยิงควายตายนี่นะ ยิงวัวตายควายล้ม อ๋อวงจบเขาอีกแล้ว แคมป์บ้านเหลืองได้อะ ขอแม็กหน่อยได้ไหมพี่
อุ้ย
อืม
แม็ก
ตกใจผีไอ้สัส
10อะ พี่มีไหมเนี่ยใครหน้าผมเนี่ย
ไอ้ภูมิ
ผมเหลือ3อันเองอะ
อะไรนะ
ขอแม็ก30หน่อย
ไอ้ภูมิมันเลยไอ้ภูมิอยู่นี่เลยตึก
เนี่ยใครอยู่หน้าผมน่ะ
พี่แม็ก
เออ
อะไรก็มึงอะหน้ามัน
พี่ เนี่ยพี่แม็กเนี่ย
พี่อะหน้ามัน
กูอยู่ข้างบน
เนี่ยพี่
กูอยู่นี่
อะไรวะ
เอียงเอียงจอย
เนี่ยพี่แม็ก
กูไม่มีแม็กไอ้ฟิล์มกูมี2แม็ก
เอาเหรอโอเคโอเค
ไม่ไม่พี่ก็ได้
มึงมีแต่หมอยกับรอยยิ้มเลย
เอาไปเอาไป
ไว้กับ ขอหน่อยสักสองอันสองอันก็ได้ พี่แม็กเอาไหม
มีดไป
เล่นเลย
เดี๋ยวผมแตกนะ
แม็กเยอะจังวะไอ้สัตว์
ไม่ต้องห่วงฉันเดี๋ยวฉันก็แตก
จริงเปล่า
จริงค่ะ
เพราะว่ามันดักอันนี้เราอะพี่ เราเล่นยากไง อ๋อหลัง
นี่ตาแมวอยู่หลังเรา
เราต้องขึ้นสะพานวิ่งเออไม่ต้องขึ้น
เดี๋ยวพี่ขึ้นดูเอง
เราต้องเล่นสะพานนี่ แล้วเราค่อยๆไปทางนู้นไม่งั้นเล่นยาก
นี่ไง
เขายิงใครอ่ะ
ขึ้นมาก่อนขึ้นบนสะพานก่อน ตีแดง
ขึ้นทำไมไม่ดักทางนี้เลยวะ
เดี๋ยวกูอยู่นี่
ไม่ดักเขานี้วะ
พี่ขึ้นไปเลยพี่เดี๋ยวยังไงก็ต้องไปทางนั้นเลย
เออเดี๋ยวกูอยู่นี่เอง
มันอยู่นอกวงไง
เดี๋ยวเราผมจะได้เคาะได้ไงเวลามันวิ่งขึ้นทางนู้นอ่ะ
ไม่ว่า Frame
พี่บอกเมื่อกี้อยู่ตรงไหนขึ้นตึกหรือเปล่าเนี่ย
มันตายไอ้นั่นตายที่พี่ตีกันตาย
ถ้าขึ้นตึกนี่
แต่ว่าเขานี่ไงสัตว์ข้างล่างเลย
อร่อยเราเลย เอาเคาะ โอ้โหเร็วเกิน
โดนหัว
เลยในนี่มี ขึ้นไหมขึ้นไหม
ถอย Frame ถอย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 มานี่
นี่พี่ต้องเล่นตรงนี้เผื่อเขายิงเราจะได้นอนทัน
เอากูมาคนเดียวเลย
แม่งก็โดดลงอ่ะ พี่ไปเลยพี่แม็กพี่ไปดักเลย
วิ่งให้ถึงรถถังก่อน
ถ้าเขายิงก็คือโดดเลย ป่าแม็กเราไม่เก็บเกียร์ดรอปเลยนะ
ลานจอดรถมีนะตึกลานจอดรถมี
โอ้โหไม่เจ็บเลยอะ
สายตาพี่ดีวะ
ไม่เจ็บเลยมันไม่โดนมึงไอ้สัตว์มันโดนกูเนี่ย
ชินละเกมนี้
เขาอยู่ตรงไหนยิงอ่ะ อ๋อเขาโดดลงพี่หนึ่งตัว
ข้างล่าง
หนึ่งตัวพี่
ล่างสอง
เดี๋ยวละ
เฮ้ยโอ้โห แมงสวนชุดเดียว
ตายใช่ไหมตาย
อีกอีก
เฟรมสะพานมันมีนะ สองตัวเฟรม
รีบ
เฟรมพี่ดันอยู่
ซ้ายมันปิดต้องเอาขวา ซ้ายปิดตัวน่ะปิด
เจ็บไหม
แตก
เก็บของมัน
เก็บเลยพี่
เก็บยา เก็บยากันแล้วกู
แม็กต้องคุมว่ะ
พี่แม็กต้องคุมละ เปิดจุดมาละ
เล่นเข่าซ้ายก็ได้แม็ก
ผมเล่นไม่เป็นผมเล่นปืนกลไม่เป็น
เฮ้ยค่อยๆยิง
พี่หาคนก็ได้หาคนให้ผมก็ได้ ผีนี่ก็ตามอยู่นั่นแหละ
ได้ผุดได้เกิดเลยเนาะ
<laughs>
โอ้ ตายแล้ว
ไม่ได้เกิด
เฮ้ย
แม็กแม็ก
ใครยิง
โดดลงอันนี้เป็นนิดนึง
สะพานพี่ฝั่งโน้นอ่ะไม่รู้ว่าลงมายัง
ไม่ใช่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 ฝั่งนั้น
แม็ก
อะไรเนี่ย
ไอ ไอคนไอเด็กที่มันเคยอยู่แคนเรามันชื่อในตัวละครมันชื่อพิงพิงอ่ะมันชื่ออะไรอ่ะ
ไอแบมพี่
ทำไมอ๋อ
เปล่าเปล่าที่ชื่อคุ้นๆไง จะไปสงสัยแบมเนี่ย
ตัวเดียว
สองตัวหำ
เราเล่นนี้กัน
มูฟไปเลยมูฟไปเลยขยับไปเลยรีบขยับ
ก่อนที่จะขยับว่าได้ ดีนะมี DX ไม่งั้นตายแล้วเมื่อกี้
ไม่ชื่อ
ผมมี DX 2 อันอะ
แม่งขี้โม้
ตะแมวมาแซววะเมื่อกี้เนี่ย
หืม
ตะแมวมาแซวเหรอเมื่อกี้
ใช่
ใครอ่ะ
ไม่พี่คน พี่ที่เล่นVRด้วยกัน
นี่ไม่
เคาะไหมเนี่ยตอนเนี้ย
น่าจะไม่ ข้อตัดเลือดก็ได้พี่ถ้าคอได้นะ
เดี๋ยวจะพัก พี่ไปนอนก่อนเดี๋ยว
เฮ้ย
เหลือกี่ตัวเนี่ย
มันเอากูแล้ววะ
บนสะพานนี้ไหมสรุป
เฮ้ยคุณมาเก็บเสียงคุณ เฮ้ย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 โอ้เฮ้ยฮะ นี่วิเศษสุด
วิ่งก่อนก็ได้ไล่ซ้ายไปเลย
ปึ๊บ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 
มันข้อผมอยู่
อ๋อนี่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 
โอ้โหแม่งเอ้ย เออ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 
มีอีกตัว
แม่ชิบหายแล้วแม็กกูหมด
แตกหนึ่ง
ตัวเฟรม
เฮ้ยยาจะหมด
ตรงนี้ตายปะ
ตัวฝั่งนี้ตายเดี๋ยวข้างบน ดูตัวไหนบ้าง
ตอนนี้พี่เห็นมันวิ่งนี่ตัวหนึ่งแล้วก็บนนี่ตัวหนึ่ง
ตัวนี้ตายแล้วตัวที่อยู่ต้นไม้ตัวเนี้ยเหลือแต่บนน่ะ
แล้วเหลืองบนชุดขาว เช็ดแม่วงไปหามันด้วย แล้วคุณวิ่งอ่ะ
ไปไงวะเนี่ยไอ้เหี้ย
ชิบหายแล้วไม่เคยเล่นวงนี้ละ
โหยากูหมดเลยสัส เอ้าตรงนี้ไม่ตายเหรอ เฟซบนเขา
หมดละ เล่นเลยกูเล่นไม่ได้
เล่นไม่ได้เหมือนกัน ยาหมด
แตกหนึ่ง
โอเคไปเล่นเลยไปเล่นไม่ได้
โอ้ยผมไม่มียา โอ้มันเคาะผม
กาดบนแม็กเลย
กัดเลยพี่
ตัว สู้เขา โนสามไฟลุกอ่ะสู้เขา
อุ้ยนิดเดียว
เออ